มาเนาะเธอ โอ้ปังของพี่วี คราวนี้ของพี่นัท <laughs> พี่นัท นี่เรื่องราวตอนนี้ทุกคน พี่วีมากินน้ำแข็งใสนะที่โกตาบารูนะ นี่ทุกคนดูสิ หาราม แล้วพี่วีไม่ได้มาแค่คนเดียวนะ หาราม พี่นัทมากินอะไรฮะ
น้ำแข็งใส
ปกตินะพี่วีถ้าไปปัตตานีพี่วีจะกินแถวๆที่เราไปตีที่ค่ายเขาเรียกอะไรนะ ค่ายเอกยุทธใช่ไหมตรงนั้นก็คือยืนหนึ่งเกี่ยวกับน้ำกะทิ แต่ว่าตรงนี้ก็มีน้ำกะทิเหมือนกันทุกคนดูสิเดี๋ยวพี่วีบอกกะว่ากะให้ใส่น้ำกะทิเยอะๆหน่อยเพราะว่าพี่วี signature พี่วีชอบน้ำกะทินะทุกคน เฮ้ย พี่นัทไม่มาแก่แล้วตู้
เลย
ลองชิมดูฮะคนก่อนนะฮะ แต่พี่วีจะบอกว่าตรงนี้นะเครื่องอ่ะเราจะใส่ได้หมดเลย แต่ว่าพี่วีไม่ได้ใส่หมดเพราะว่าบางอย่างพี่วีไม่กินพี่นัทก็ไม่กินใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวพี่วีจะลองชิมว่าจะปังแค่ไหนนะทุกคน อร่อยมากทุกคน กลิ่นหอมน้ำกะทินะฮะ signature น้ำแข็งใส ถ้าไม่มีน้ำกะทิไม่จึ้งนะฮะบางคนนะแบบถ้าพูดน้ำแข็งใสแบบโป่งๆนะเขาจะไม่มีน้ำกะทิคือเขาจะขายให้เด็กนั่นเองแต่ถ้าแบบอยู่ร้านแบบจึ้งๆนิดหน่อยก็จะมีน้ำกะทิเต็มเลยทุกคนดูสิ 9 ปลาเดียวใช่ไหมพี่นัท เยอะเกิน พี่นัทเขินผู้ชายแล้วหนึ่งแล้วผู้ชายเดินผ่านมาแล้วก็เขินแล้วบรรยากาศวันนี้กินน้ำแข็งบรรยากาศคือไม่ได้บรรยากาศแบบฮอตนะไม่ได้ร้อนวันนี้บรรยากาศอะไรพี่นัท
วันนี้ไม่ได้ร้อนมาก
บรรยากาศสุดยอดดาแรงบางเนี่ยแล้วก็ใครที่อยากจะมาลองชิมนะน้ำแข็งใสมาได้ที่โกตาบารูเขาเรียกอะไรนะพี่นัทตรงนี้
เกาะที่เกาะ
ที่เขาเรียกว่าที่เกาะนะถ้ามาฝั่งยะลาจะเจอป้ายใหญ่ๆเลยเขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่โกตาบารูนะ
เทศบาล
เทศบาลโกตาบารูแต่ถ้ามาทางนี้เขาจะเจอเกาะเลยทางนู้นจะไปตะโละนะทางนี้ก็จะไปโกตาเยอะมากดูสิเดี๋ยวพี่วีขอกินก่อนนะทุกคนเพราะว่าหิวมากเรื่องราวตอนนี้น้ำแข็งใสปังเลิศพี่นัทว่าไงฮะโอ้มึงไม่ปาติ้งนะสุขอโต้ไม่มานะปาติ้งน้ำแข็งใสถ้า signature จะให้อะไรต้องเอาหลอดแล้วก็ดูดใช่ไหมพี่นัทลองดูดให้หน่อยวิธีดูด
เดี๋ยวนี้ไม่กินมันกินง่ายกว่า